ครับลุงชาญบ้านทองหล่อ วันนี้มาชวนคุยเรื่อง หาทำเลทำ Office ครับ ผมว่านะครับถ้าพนักงานของท่านเดินทางสะดวก ไม่ต้องไปรถติด 2-3 ชั่วโมง เขาเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงสบายๆ เขาจะมีพลังงานมี ประสิทธิภาพในการทำงานให้ท่าน อย่างเต็มที่ วันนี้อยากจะแนะนำทำเลพิเศษครับ เป็นทำเลที่สามารถใช้ทางด่วนได้ไม่ว่าจะสุขาภิบาล 5 ไม่ว่าจะทางด่วนจตุโชติพนักงานของท่านเองก็อาจจะอยู่ในหมู่บ้านเวรอบๆนี้ ย่านนี้เขาเรียกว่าตลาดอเงิน เป็นย่านที่มีหมู่บ้านจัดสรรอยู่มากมาย พนักงานของท่านก็จะสะดวกสบายในการมาทำงาน พนักงานของท่านเองเวลาไปพบลูกค้าหรือท่านจะส่งของสามารถใช้เส้นวงแหวนรอบนอก เดินทางได้ทั่วกรุงเทพครับ ลองมาดูรายละเอียดทรัพย์ตัวนี้ดู ทรัพย์นี้มีเนื้อที่ 2 ไร่ 89 ตารางวา เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนน 100 เมตร ด้านข้างติดถนน 36 เมตร เป็นแปลงหัวมุม ประกอบด้วยอาคารโกดัง อาคารโฮม Office และที่ดินเปล่า รองรับการขยายกิจการ จอดรถได้ไม่ต่ำกว่า 15 คัน ผมพาไปดูส่วนของโกดัง ก็จะกว้างขวางแล้วก็ดัดแปลงได้หลายอย่างครับ มีห้องสำนักงานอยู่ภายในด้วย ด้านหลังอาคารมีบ้านพักพนักงาน 2 ชั้น เนื้อที่ 450 ตารางเมตร ที่ส่วนที่ 2 เป็นโฮม Office ลักษณะเป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับ ปัจจุบันดัดแปลงทำเป็นร้านอาหาร ชั้นล่างของอาคารประดับตกแต่งไว้สวยงามครับ แล้วก็ง่ายในการปรับเปลี่ยนพื้นที่เนื่องจากเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมด พื้นที่ใช้สอยของอาคารนี้ก็คือ 250 ตารางเมตร ส่วนชั้น 2 มีพื้นที่ด้วยกัน 4 ห้อง ก็ ทำเป็นห้องทำงาน ยังมีส่วนพื้นที่ดินว่างอยู่อีกประมาณ 1 ไร่ ให้ขยับขยายกิจการได้ครับ เรามาดูรายละเอียดเรื่องทำเลกันครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีถนนล้อมรอบ 2 ด้าน เข้าออกได้ 2 ทาง จากสุขาภิบาล 5 ผ่านสำนักงานเขตสายไหม เลี้ยวขวาเข้าซอยสุขาภิบาล 5 ซอย 50 ตรงข้ามตลาดอเงินนะครับ ตรงเข้ามาเลยก็จะถึงที่ดิน หรืออีกด้านหนึ่งใช้ถนนจตุโชติเข้าซอย 4 ประมาณ 700 เมตร ตามเส้นสีแดงในแผนที่เลยครับ เป็นจุดเชื่อมต่อทางด่วนรามอินทรากับมอเตอร์เวย์วงแหวนตะวันออก และจะมีโครงการทางด่วนพิเศษระหว่างเมืองไปสระบุรี เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์โคราชอีกด้วย
ทรัพย์สวยๆอย่างนี้การเดินทางก็สะดวกสบาย และก็มีพื้นที่ให้ท่านขยายในราคา 49 ล้านบาท หรือถ้าคิดเป็นตารางวาก็ตก 55,000 ต่อตารางวาเท่านั้นเองครับ พื้นที่ในกรุงเทพซึ่งมีทางด่วนรองรับอย่างนี้ในราคาพิเศษ หากท่านสนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์ 088 779 5655 นอกจากนั้นแล้วเรายังมีบริการ ทางด้าน อสังหาริมทรัพย์ รับฝากขายฝากเช่า ครบวงจร พร้อมทำสื่อการตลาดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ติดต่อผมได้ครับที่ ช่อง YouTube ลุงชาญบ้านทองหล่อ แล้วก็ เพจ Facebook ชื่อลุงชาญบ้านทองหล่อเหมือนกันครับ
ด้วยความขอบคุณจากทีมงานนายหัวสตูดิโอ IQI Thailand